สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทีมงาน PDF Furniture มีผลงานสุดปังที่บ้านลูกค้าที่ปากเกร็ดมาอวดกันอีกแล้ว บอกเลยว่าทุกชิ้นคือจัดเต็มจริง ๆ มาเริ่มที่โต๊ะอาหารตัวแรก เป็นทั้งโต๊ะกินข้าวและโต๊ะประชุมได้ในตัวเดียวเลยครับ ใหญ่สะใจขนาดกว้างเมตรสี่สิบยาวไปเลยสี่เมตรแปดสิบนั่งได้ สิบสี่ คนสบายๆ ดีไซน์ก็ไม่เหมือนใคร เป็นทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ขาเป็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ สี white gold ส่วน top เป็นหินอ่อนแท้ Venice Grey จากอิตาลีเลยนะ มาพร้อมเก้าอี้ไม้โอ๊กเข้มตอกหมุดทองสวยๆ เข้าชุดกัน ถัดมาเป็นโต๊ะกินข้าวประจำวัน ตัวนี้เป็นทรงแปดเหลี่ยม ขนาด สอง เมตรคูณสองเมตรครับ ขาเป็นไม้เนื้อแข็งสีโอ๊กเข้ม แต่ที่เด็ดอยู่ที่ top เป็นหินสังเคราะห์ลาย Patagonia Gold เกรดพรีเมียมเลยนะ ต่อลายหินมาได้เนียนกริบเข้ามาดูในห้องรับแขกกันบ้าง armchair สุดเก๋ สอง ตัวด้านข้าง บุผ้าสีครีมอมน้ำตาลอ่อนๆ แถมที่เด่นสะดุดตาก็ต้องพนักพิงบุชักร่องเน้นดีไซน์ไม่ซ้ำใครเลยครับ ถัดไปมาชมชุดรับแขกชุดใหญ่ๆกันครับ โซฟาตัวใหญ่มาก เราสั่งทำพิเศษเป็นโซฟาเข้ามุมให้รับกับโครงสร้างแปดเหลี่ยมของบ้านพอดีเป๊ะ บุด้วยผ้าชมัวนุ่มๆ สีครีมอมน้ำตาลอ่อนๆครับ และมุมสุดท้ายที่ลูกค้าชอบสุดๆ stool bar ห้า ตัว หน้าเคาน์เตอร์ ขาเป็นสแตนเลสสี white gold แบบด้าน hairline เข้ากับเบาะดึงบุ๋มเก๋ๆ ลูกค้าเห็นแล้วบอกเลยว่า โดนสุดๆ ไม่คิดว่าจะตรงปกเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ผลงานทั้งหมดนี้ก็ตามคอนเซปต์ของเราเลยครับ Design by you made by us คุณคิดมาเราจัดให้ ใครสนใจอยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่เป็นของคุณจริง ๆ แบบนี้ ทักมาคุยกันได้ที่ พี ดี เอฟ เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม ครับ